สัปดาห์ดวงดีนะครับวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับการงานการเงินนะครับและวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ
สัปดาห์ดวงดี
เรามาดูการงานก่อนนะครับการงานได้ไพ่สิบดาบนะครับสิบดาบเป็นไพ่ที่อยู่ในสถานะของคำว่าถูกไล่ออกจากงานเปลี่ยนงานนะครับแล้วก็ว่างงานแล้วก็กำลังจะเริ่มต้นงานใหม่ๆไพ่ใบนี้เขาบอกว่าเป็นไพ่อยู่ในสถานะถ้าดูจากคำว่าสิบดาบในทางที่บวกในการงานนะครับเขาเรียกว่าถูกจริตถูกโฉลกกับอาชีพที่เกี่ยวกับสุขภาพ นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกอาหารเสริมลดความอ้วนหรือเกี่ยวกับเรื่องของคลินิกความงงความงามได้หมดรวมถึงเซลล์ยาเซลล์เครื่องมือแพทย์และรวมถึงอาชีพเกี่ยวกับการสูญเสียและความตายก็คือการเป็นเซลล์ขายประกันชีวิตแต่จุดเริ่มต้นของคุณคือเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสกำลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่เรื่องการงานทำให้ส่งผลต่อการเงินที่ถอนหายใจและเอาตัวรอดและเป็นจุดของการเริ่มสร้างความมั่นคงในทางการเงินค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไปแล้วมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นครับก็เลยทำให้ผ่านวิกฤตทั้งการงานและการเงินครับคนวันนี้นะครับอ่ะคนวันอังคารครับ King of ครับแปลว่าในทางการงานคุณจะเป็นผู้บริหารที่ดีคุณจะเป็นเจ้าของกิจการที่ดีคุณจะเป็นเจ้านายที่ดีและคุณจะมีเจ้านายที่ดีคุณมีลูกค้า วี ไอ พี ที่ support คุณทำให้คุณประสบความสำเร็จในธุรกิจกิจการการค้าอาชีพอิสระการลงทุนรวมถึงพ่อค้าแม่ค้าที่ตกคำว่า service และบริการธุรกิจถูกโฉลกถูกจริตคุณเน้นไปคำว่าอาหารอาหารอาหารจะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นอาหารร้านอาหารอาหารคนอาหารแปรรูปและอาหารหมาอาหารแมวได้หมดนะครับในทางการเงินคือความสุขของชีวิตก็คือใช้ชีวิตอย่างพอเพียงไม่จนไม่รวยฐานะปานกลางมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้และมีความสุขกับคำว่าเพียงพอและพอเพียงครับอ่ะมาดูคนวันพุธครับ คนวันพุธได้ไพ่ Hermit แปลว่าการเดินทางสายกลาง ทำในสิ่งที่อยู่ปัจจุบันให้ดีที่สุดในทางการงานนะครับและไม่ยึดติดกับอดีตอยู่กับปัจจุบันและไม่อยู่กับอนาคตแปลว่าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของคุณทุกวันทุกวัน วันที่ตื่นมามีลมหายใจและมีงานทำมีความสุขมีรายได้แปลว่านี่คือสัจธรรมของความสุขในความโดดเด่นเรื่องงานและเรื่องเงินสิ่งสำคัญที่สุดของคุณคือมีงานมีเงินไม่มีหนี้มีความสุขมีคนรักมีคนอุปถัมภ์ support และมีจิตใจที่เมตตาเจอแต่คนดีๆในคำว่ากาลยานิมิตรครับอ่ะมาดูคนวันพุธพฤหัสครับ นะพอพุธแล้วเข้าพฤหัสนะครับพฤหัสได้ไพ่ The Death โอ้โหตกใจและน่ากลัวแต่จริงๆไพ่ The Death รู้ไหมครับถ้าเป็นทางการงานที่คุณกำลังสมัครงานอยู่ ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นองค์กรไทยเขาเรียกว่ามีความเกี่ยวข้องกับองค์กรที่เกี่ยวกับเจ้าสัว นะครับที่เกี่ยวกับ consumer product นะครับและไพ่ใบนี้ถ้าอาชีพตรงนะครับที่ถูกจริตถูกจริตและถูกโฉลกเลยนะครับก็คือสายทางการแพทย์โรงพยาบาลคลินิก เซลล์ยาเซลล์เครื่องมือแพทย์ประกันชีวิตนะครับโดยภาครวมเลยนะครับถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวต้องทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรและของกินนะครับจะประสบความสำเร็จหรือสายวิชาชีพนะครับที่เกี่ยวกับวิเคราะห์ทางการเงินในเรื่องของการเงินคลี่คลายปัญหาหนี้สินจบสิ้นมีความสุขของการเริ่มต้นชีวิตใหม่การปรับโครงสร้างทางการเงินไม่ว่ามีคนช่วยคุณคุณช่วยตัวเองและคำว่าองค์กรนะครับขนาดใหญ่ของคำว่ารัฐบาลมีนโยบาย support หนี้สินของประชาชนนะครับโอเคครับมาดูคนวันศุกร์กันครับ คนวันศุกร์ได้ไพ่ The Empress ในทางการงานเขาบอกว่าคนวันศุกร์ผู้หญิงจับได้จะมีดาวราชาอุปถัมภ์ ก็คือเป็นดาวที่เกี่ยวกับเจ้านายผู้ชาย นะครับผู้ชายวันศุกร์จับได้ไพ่นี้จะมีดาวราชินีอุปถัมภ์แปลว่าเจ้านายจะเป็นผู้หญิงนะเพราะฉะนั้นไพ่นี้บ่งบอกถึงหน้าที่การงานอยู่ในองค์กรที่ถูกสนับสนุนในเรื่องของเจ้านายที่เป็นเพศตรงข้าม The Empress แปลว่าการเติบโตในระดับนะครับ Senior เอ็ม ดี ผู้จัดการและ ซี อี โอ นะครับและสามารถเป็นเจ้าของกิจการได้และเกิดความร่ำรวยและมั่งคั่งได้และสามารถช่วยเหลือสังคมได้กำลังมีการขยายธุรกิจการเติบโตในระดับคำว่าสาขาและเครือข่ายทางการเงินจะยิ่งมีความมั่นคงและความสุขของช่วงเวลานี้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับมาดูคนวันเสาร์ครับ High Priestess ในทางการงานเขาบอกว่าอยู่ในสายอาชีพความฝันของผู้หญิงที่อยากเป็น แอร์โฮสเตส สจ๊วตการโรงแรมการท่องเที่ยวในสายอาชีพที่อยากประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจคือแฟชั่นเสื้อผ้าจิวเวลรี่เครื่องประดับรองเท้าและเครื่องสำอาง branding ในลักษณะของอาชีพธุรกิจร้านอาหารนะครับหรือว่ารีสอร์ทแอนด์ผับหรือการสร้างแฟรนไชส์และแบรนด์จะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้กำลังบ่งบอกถึงความสำเร็จในด้านสายอาชีพและวิชาชีพทั้งหมดนะครับถือว่ามั่นคงมากยิ่งใครอยู่ในแวดวงของอาชีพศิลปินดารายิ่งปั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 งนะครับแล้วก็ดวงการเงินเขาบอกว่าดวงการเงินมีอุปถัมภ์สามทางเลือก และมีการอุปถัมภ์ที่แบบโดดเด่นคือ งานดีเงินดีนะครับมาจากการงานและการงานก็คือมาจากคำว่าเงินมาจากงานและก็ผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะก็คือคนในครอบครัวและคู่รักหรือความรักอุปถัมภ์และได้เงินจากเทวดาคือโชคลาภนะครับโอเคมาดูคนวันสุดท้ายครับคนวันอาทิตย์ครับ ได้ไพ่เก้าไม้แปลว่าเบื่อเซ็ง นะครับในโชคชะตาของความเบื่อความเซ็งก็บอกว่าคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงงานเกิดจากอะไรการงานของคุณจะเปลี่ยนมีเรื่องเดียวคือเบื่อนายเบื่อองค์กรเบื่อระบบงานและเบื่อรายได้ที่น้อยนะเพราะฉะนั้น เราต้องกำลังเปลี่ยนแปลงโชคชะตาให้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นและมีความเติบโตและก้าวหน้ามากขึ้นเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้กำลัง ตั้งสติของ การหาความก้าวหน้ามากกว่าอยู่ปัจจุบัน ต้องรู้จักการตัดสินใจและไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดความสำเร็จนะครับ ไม่ใช่ว่า ห้าสิบ ปีผ่านไปก็ไม่เปลี่ยนก็ยังเหมือนเดิม สะพานก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นการเงินของคุณก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่หนี้สินหมดรายได้มากขึ้น มีเงินเก็บ มีฐานะเอาเงินไปต่อยอดและลงทุนประสบความสำเร็จอย่างมั่นคงนะครับ จากผมหมอแอ้เดอะเมจิกแมนครับ สวัสดีครับ